คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคก็สวัสดี FC สายเขียวทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พี่บังมีแขกรับเชิญมาแล้วครับผมกับคุณไมอามี่นะครับ
สวัสดีครับ FC สายเขียวทุกท่านครับผม
วันนี้นะครับเราอยู่กับกลุ่ม Lucky Time ของเราคืนนี้นะพี่บังแม่งนอนไม่หลับเพื่อนครับ <laughs> ก็เลยมาถาม FC ว่าเฮ้ยเกมไหนแตกวะมี FC คนหนึ่งนะชื่อปูปูอะไรวะปูปูเหรอมาบอกว่าเนี่ยครับ สาวทำมาดีนะพี่บังย้ำแล้วชัวร์เปล่านะเดี๋ยวพี่บังก็เลยว่าจะตามนะวันนี้นะจะไปยีวาในสาวถ้ำหน่อยครับเพิ่งไปลากไอ้ไมอามี่มาเมื่อกี้เพื่อนครับนะ
โอ้
ใครอยากเข้ากลุ่มก็ดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
โหแล้วผมจะนอนอยู่แล้วนะพี่บังมึงพากูมาเสียตังค์อีกแล้วเปล่าเนี่ย โอเคไปครับไปเจอกันในเกมสาวถ้ำครับผม
ก่อนไปรับชมก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่บังและไมอามี่ด้วยนะครับและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม
โอเคครับมาครับแล้วก็วันนี้มาในรอบดึกโคตรๆ <laughs> ตีหนึ่งกว่าแล้วครับเพื่อนๆนะก็มากันในทุน900กว่าบาทนะครับนะเดี๋ยวเริ่มกันที่ ออโต้ไปก่อนสัก10ไม้นะเพื่อนดูลายคำนวณมันสักหน่อยครับผม
FC บอกต้องซื้อว่ะ FC บอกต้องซื้อว่ะข้างนอกแตกไม่ดีเพื่อนครับต้องซื้ออย่างเดียวเพื่อนครับ ยังไงข้างนอกก็ไม่ดีนะเดี๋ยวเราจะซื้อที่เบ็ด4 บาทก็คือ200ก่อนนะครับ เอาอย่างเงียบดีไหมมี่
โอเคครับมาผมดูลายคำนวณอยู่พี่บัง
เงียบทำไมเนี่ย เงียบทำไมเนี่ยเอาไปก่อนแล้วครับผมไปก่อนไปก่อนไปก่อนเพื่อนครับ
เอาเลยเหรอ นี่มึนๆตื้อๆนะเพื่อนๆนะ
ไปก่อนครับ free spin แรกของเราซื้อไปนะ
จัดไปก่อนครับสำหรับเกมสาวถ้ำเกมนี้นะก็คือเราต้องหวังลายคำนวณก่อนนะครับเพื่อเพิ่มตัวคูณด้านล่างนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าถ้ามาแตกคำนวณแบบ แรกๆเนี่ยมันจะได้ ค่อนข้างน้อยนะครับ เน้นคอมโบไปก่อนนะช่วงแรกนะ
ไหน ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห
โอ้โหไหนวะ ไหนวะพี่บัง
อีกแล้วกูเดี๋ยวดิ FC บอกมาเราก็ต้องศรัทธาใน FC ดิครับ
โอเคอีก3หมุนครับผมอยู่ที่คูณ8ครับ
กูว่าเรียบร้อยว่ะว่าเกลือเพื่อนครับ โอ้โหไม้แรกกู FC บอกว่าต้องซื้อเท่านั้นว่ะเพื่อน มึงดูดิกูซื้อแล้วไงโอ้โห200กู ทอนมา30
กูว่ามึงปลุกกูมาให้กูตื่นอีกแล้วพี่บัง
เดี๋ยว ขอจะ10หมุนก่อนออโต้10หมุนไปก่อนดูลายนิดนึงก่อนฮะ ดูเชิงมันก่อนเพื่อนครับ ตั้งใจจะมายีวานแบบดึกๆนะเพื่อนนะแอบมายีวานสาวถ้ำเลยเพื่อนครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย
พี่บัง
อะไรครับ
ผมขอเอาคืน
เอาอะไรยังไง
ขยับเป็นเบ็ดแปดนะครับ
8ซื้อแพงนะ
ซื้อได้อยู่
ทุน คือตังค์พี่บังเหลือเท่านี้แล้วนะ
ได้อยู่ครับลองดูอ่ะ สักหนึ่งไม้ครับ
โอ้โห เพื่อนๆครับ
จะได้ตาสว่างไงพี่บัง
ลุ้นครับ scatter 5ตัวไหมครับ bet 8ไม้นี้400เพื่อนครับโอ้โหไม้มี่เล่นตังกูหมดอีกแล้วเพื่อน อีกแล้วครับ
มาครับผมรอบนี้ครับ10หมุนจัดไปฮะมาครับตัวคูณจัดมาก่อนเพื่อนยังไงเพิ่มโอ้โหยังไงฮะ
โอ้ไม่สั้นว่ะ มา10 ต่อ
วายเชื่อมาลูก10
สวยเพื่อนเอดิ
เอ อุ้ยไม่สั่น
ไม่สั้นไม่สั้นโอ้โห
อุ้ยเฮียฟ้ามาพี่เพื่อน
ไอ้ฝาน้ำช่องหนึ่งโอ้
เฮ้ย
ย
เฮียเห็นไม่สั่นโอ้โหผมนึกว่าฟ้ามาว่ะพี่บัง
โอ้โห อะไรวะโอ้โห
เอาว่าอย่างน้อยคือเก็บคูณไปก่อนนะเพื่อนนะ โอเคครับตอนนี้อยู่ที่คูณ12กับอีก8หมุนครับ
โอ้โห อู้ขอคำนวณเดียวเลยได้ป่ะคูณเนี่ยได้เลยนะ มาหน่อยดิเพื่อน
อ๋อคูณสัก10 20อ่ะ
จะเอาเฮ้ยเหรอมันจ่ายพอเนี่ย มาเลยนี่ไง
<laughs> เฮ้ยแดงมาเพื่อนเอ้ยได้อยู่ครับหน้าแดงมาแน่นอนเพื่อนโอ้โหลูก
โอ้ยเค วาย โอ้โห
เดเอ้ ย ไม่ต้องลุ้นครับผมโอเคได้ทุนคืนมาครับเหลืออีก4หมุนนะครับนะ
สี่หมุนกูขอกำไรงามๆเพื่อนครับ กำไรงามๆครับได้นอนไวเพื่อนครับนอนไวเพื่อน
มัน ยังไงเพื่อน
โอ้
โอ้ย
ยนอนไวเพื่อนนอนไวเพื่อน
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปพี่บัง
นอนไวเพื่อนกูอยากนอนไว เอ้ยแม่งเลยเรียบร้อย
เอ้ย
เรียบร้อยไปครับได้10 หมุน
โอ้โหมันของจริงว่ะ
โอ้โห FC ครับปูปูครับปูปู
FC เมื่อกี้ใครบอกผมมาเมื่อกี้ใครบอกนะ
คุณปูปู
คุณปูปูอ่ะ
โอ้ยคุณปูปูมาว่ะเพื่อนเฮ้ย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 
อุ้ยพี่บังมาก่อนเอ้ย ยังไงเพื่อน โอ้ยผมนึกว่าวี2รอบปะโท
เฮ้ยทำ เป็นเล่นทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นเคี้ยวดิโอ้โห
มาครับ โอ้โหสาวถ้ำช่วงนี้ผมเล่นมันโคตรเกลือเลยนะ
โอ้โหทำไปเล่น
โอ้ถ้ามาแตกในรอบตี 1กว่านี่ สุดติ่งเลยนะพี่บังนะ
ก็ตื่นมาเล่นดีครับนะครับ
โอ้โหนี่คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดมากเนี่ยมันไม่มาเนี่ย พูดมากอย่างเดียวมันไม่มาเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ครับผมว่า
เฮ้ย เฮ้ยมันหมุนฟรีเท่าทุนว่ะเพื่อน บ้า
มึงแถมทำไมวะเนี่ย
บ้า จะบ้าเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน
เอ้ยเล่นแล้วสาทำเลยแล้วโอ้ยมาอีกแล้วเพื่อนครับ
เฮ้ยอ๋อ มึงมาอีกกูยอมอ่ะ
มึงฟรีอีกดิ
ให้ทีมึงฟรีอีกทีดิอ่ะเดี๋ยววางได้เจแล้วแน่นอนครับด้านหลัง
มึงฟรีอีกดิ ยีวานนะยีวานนะยีวานนะ
ลูกเจมาแล้วเพื่อน
ยีวานดิเอ้ยโอ้โห
มาอีกเพื่อน ไม่เป็นไรครับได้เจลุ้นต่อฮะ
อย่าสั่น
เอาว่ะ
มาไหมเพื่อนครับ
มาไหมเพื่อน
โอ้โห
โอ้โห
แม่เจ้า
เย้ย
แม่เจ้า โอ้โหเพื่อน
โอ้โหแล้วดูเขาให้มาครับ ของฟรี
เอโอ้โหตรง่นี้เพื่อน
เฮ้ยมาอยู ยังไงเพื่อนเอ
โอ้
ย
้ยเอาว่าเบ็ดแปดใช่เลยเพื่อน
เอาครับ กำไรเริ่มมาครับ
เฮ้ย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 
หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม้นี้ยังไง
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น 2,000กูนอนอะ
อ่ะ จะต่อ bet เดิมหรือกลับไป bet 4เหมือนเดิมพี่บัง
bet 40หมุนไปก่อนครับ ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนแป๊บหนึ่งมาหนึ่งดูเชิงก่อน
นะ
ให้ไวให้ไวเลย วันนี้มายีวานเพื่อนครับ ยีวานสาวทำเพื่อนครับ
เออ เอาฮะ
เอาดิ
ตอนนี้เดี๋ยวกูกลับบ้านจะโดนจับไหมเนี่ยฮะเขาล็อกดาวน์เปล่าพี่บัง
เออ เออ ไม่เป็นไรมาในจังหวะนี้เพื่อนครับ
เออ ยังไงเพื่อน โอ้โหได้เริ่มมาว่ะพี่บัง
เออเดี๋ยวเสียค่าปรับไหม
เอออ่ะ โอเค
เร็วๆสาวทำมาเร็วๆ
เฮ้ย
โอ้โหคำนวณดีว่ะเพื่อนใช้ได้นะคำนวณใช้ได้นะ
ผมลองผมว่าผมขอเบ็ดแปลงสักรอบแล้วกันฮะ
เบ็ดแปดอยู่แล้วครับจังหวะนี้ครับไปครับไปครับกดแม่งเลยเพื่อน
ไป
งานด่วนครับงานด่วนนะ บังต้มน้ำไม่อยู่
<laughs>
งานด่วนเพื่อน
ต้มน้ำคือจะกินมาม่าใช่ไหม
ครับเร็วๆ
<laughs>
มาเลยสาวทำ โอ้โห สามหมุนเพื่อนครับเงียบกิ๊บครับ
โอ้โหมาครับเริ่มมา
เปิดเลยมา อย่าสั้น
อย่างที่บอกนะ เริ่มแรกนะครับถ้าแบบ
โอ้โห
ตัวคูณมันไม่มีแบบนี้นะต่อให้ตัวแพงเต็มแผงนะก็ได้น้อยครับเพื่อน
โอ้ มาเขียวก่อน
ๆมาครับเขียวดูโอ้โหดูเขียวปกตินี้ถ้ามาแบบนี้เอ้ย
โอ้ได้คิวต่อแน่นอนตั้งไว้เพื่อนสวยได้เขียวต่อ
ยังไงเพื่อน
โอ้โหเขียว10มาลูกนี้เพื่อน
มาครับ เฮ้ยเอด้านบนได้อยู่ครับโอ้โหเอ
เออ
ได้ทองแล้วโอ้โหฟ้าเมืองตกโอ้โห้
โอ้โหเพื่อน ฟ้าโอ ย ขาดฟ้าช่องหนึ่งเพื่อน
โอ้โหวายมารอแถว5นะครับเพื่อนๆโอ้โห
โอ้ยเพื่อนฟ้าช่องหนึ่งดูดิครับโอ้โห จริงกูรวยเละเพื่อนโอ้โหเขียวช่องสามไม่มาอีกเอ้ย
ผมว่าไม้นี้น่าจะโดนดูดคืนไหมบ้างเอ้ย
โอ้โห
ชัดเจนครับผมนะ
โอ้โห โอ้ยเอาไหม
ไหนเพื่อนๆ
เอาไหม
เอ้ยไหนพี่บังดูในกลุ่มนี้เขายัง เล่นกันอยู่หรือเปล่าครับ
ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยยังมาอยู่นะ
โอ้ดูครับแวบให้ดูเลยอ่ะโอ้โห ยังมาโชว์กูอีกว่ะ โอ้โห 3,600ครับคุณปูเป้เมื่อกี้ให้กูมาไม้หนึ่งนะ อ่ะ ซื้อเบ็ดเท่าไหร่วะโอ้โหแม่งซื้อเบ็ด20เพื่อน
ไม่พอว่ะ
กูมีเท่านี้ว่ะ โอ้โห
<laughs> ไม่ไหวว่ะหรือเก็บไว้ปั่นบ้างพี่บังเราเก็บไว้แก้ตัวบ้างครับ
โอ้โหจัดไปแล้วครับเบ็ด600เพื่อนครับ ช่วง
ทะลึ่งแล้ว
นี้บางสุดเพื่อนยีวานเพื่อนครับยีวานเพื่อน ยีวานเพื่อน โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเปิดมาสะดือ
โอ้โหเสียวเลยเพื่อนครับ
เอาแล้ว
จังหวะนี้น่ากลัวจริงนะน่ากลัวจริงเพื่อนครับ
ผมว่าพี่บังรีบเกินว่ะ
ไม่ได้ครับงานด่วนจานด่วนเพื่อน
มาเอ้ย
จานด่วนเพื่อน
นะฮะ ยังไงครับ
แย่แล้วกู
เอ้ยยังไงเพื่อน
แย่แล้วกู
อย่าหมดศรัทธาครับผม
เจมาดิ
พี่บังอย่าเพิ่งหมดศรัทธาเหลืออีก4หมุนสุดท้ายครับ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทำไมกูตามเขาไม่ติดวะคิวมาดิ
เฮ้ยโอ้โหเอ้ยเอาแล้วพี่บังไอ้แล้วขยั
โอ้โหไม่มา โอ้ยแล้วเบ็ดแพงเพื่อนได้มา39โอ
แล้วโอ้โห้
ย
แล้วขยับลงไปเล่นเบ็ด8ไม่พอด้วยว่ะ
โอ้
โอ้โห
เพื่อน
ผมว่าแล้วไงผมว่าแล้วอย่ารีบ
เอ้ยเห็น
ชัดเจนว่ะ
มันจัดมาไงเราก็รีบไงเพื่อนครับ
พี่บังเดี๋ยวเราปั่นมือเบ็ด12ไปอะ ให้เหลือสัก200แล้วกันเดี๋ยวเราค่อยซื้อแล้วกันครับพี่บัง
อ่า
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
อ่า
ว่าแล้วมึงทำกูตาสว่างแล้วพี่บังเอ้ย
<laughs> โอ้ยหมดอีกแล้วครับเพื่อนครับ
อยู่ๆเอ้ย
เกลือตลอดเลยเพื่อนเฮ้ยไม่สั่นไม่สั่นเพื่อนครับยังไม่สั่น้
เอ้ย เอ ย ยังไงเพื่อน
ยังไม่สั่นเพื่อนครับไม่ดิ
อย่าเพิ่งสั่น
โอ้โหตกแล้วอ่ะกระตุกแล้ว
ชิบหายละ ต้องลุ้นครับเพื่อนครับ
มาดิโอ้โห
โอ้โห
วายสองตัวพ่อไง
โอ้โหแม่งเห็น้
โอ ย
เห็นเหลืองๆมากูนึกว่า
โอ้ย
scatter ลงครับผม โอ้โหยับ แล้วกูดูทรงนี้กูนอนไม่หลับแล้วคืนนี้ เย้ย
ไม่เป็นไรครับผมต้มน้ำรอแล้วนะ ต้มน้ำรอแล้ว
เฮ้ยเกินโอ้โห พี่บัง
กูต้องทำไงต่อเนี่ย ชิบหาย
โอ้โหขาด 2 บาท มึงเอ้ย
เอาไงเอาแปดไหม
กูละเชื่อเลย
เอากูกดให้ เวนเลยเหี้ย เพื่อนครับ
โอ้โห
ตอนนี้เราต้องลุ้นข้างนอกอย่างเดียวแล้วเพื่อนครับ
ไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วคือหมดปัญญาด้วยนะซื้อไม่พอนะ
เอาค้างอีก
โอ้โห กูมาทำอะไรวะเนี่ย
โอ
กูมาทำไมวะ
้ ย ขอขอบคุณคุณปูเป้มากนะปูปูมากนะครับนะ กูจะนอนอยู่แล้วนะเพื่อนนะ โอ้โห
<laughs> โอ้โหแล้วแม่งโทรตามคุณนึกว่ามีอะไร
โอ้โห
แม่งเอ้ย
โอ้โหครับ ครับเพื่อนครับ
อ่ะ
เอ้ย
หยาบๆให้หมดไป
เบ็ดแล้วเพื่อนครับ หมดแล้วครับไล่เบ็ดกันก่อนครับเพื่อนครับ
เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ
มันต้องมาเพื่อนครับบางตายยากเพื่อน
ลุ้นไปฮะ
บางตายยากเพื่อน
ลุ้นไปครับ
บางตายยากเพื่อน
ลุ้นไปครับ
โอ้โห
50 บาทสุดท้ายครับพี่บัง
โอ้ย โอ้ยเพื่อน
เฮ้ย แม่งตัวแพงมาแบบนี้เฮียไม่ต้องหวังเลยนะ
โอ้ยเพื่อน
ไม่ต้องลุ้นเลยฮะเอ้ย
โอ้ยโอ้โห120เพื่อนเฉยเลยว่ะโอ้ยกูตื่นเลย
โอ้โห
ทำไมข้างในมันไม่เป็นแบบนี้วะเพื่อน
เอาว่ะ เอ้ยไม่สั่นครับ
เฮ้ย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 
เอ้ยกลับมาหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
กลับมาหรือเปล่าขอ200เพื่อน
ทำไมข้างในเมื่อกี้มึงไม่เข้าแบบนี้วะดอกนี้เข้าจังเลย
กู ขอ 200เถอะ
โอ้โหตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้ มองไม่ทัน
หน้าแดงนะเต็มแป๊ดเลยอ่ะ
โอ้ย เหลือ100ไหมเพื่อนครับ แม่งเอ้ยไม่ถึง200ว่ะ
แม่ง
จบว่ะจบว่ะ
จะมายีวานเขา แม่ง โดนล่อซะเองนะ
แสบเลยครับเพื่อนครับ
ขี้เต็มเกงขี้เต็มเกงกันเลยทีเดียวนะ
โอ้ย เอ๊ะกดเลย กดแล้วเพื่อนครับ กดแบบอนาถครับเพื่อนครับ
เดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆนะหมดรอบนี้นะก็ยืนไว้อะไรให้ผมกับพี่บังด้วยนะครับนะ
เดี๋ยวกูเหลือเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งปื๊ด
โอ้โห
โอ้โห ของแท้เลยเพื่อน
ปลุกกูมาทำไมเนี่ย โอ้โหนะครับหน้าก็ กูจะไม่เชื่อพวกมึงแล้ว FC กูจะไม่มาเล่นตามพวกมึงแล้วรอบดึกเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ย FC บอก เดี๋ยวกูพิมพ์บอกแป๊บหนึ่ง
โอ้โห เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
สำหรับรอบค่ำนี้ครับ
1,000 เอากูกลัวไม่เชื่อกูก็ดูอีกอ่ะเรียบร้อยครับ
<laughs>
1,000 เป็นไงเพื่อนครับ โอ้ยเดี๋ยวดูมันหัวเราะกู โอเคเพื่อนครับสำหรับวันนี้พี่บังก็ขอตัวลาเป็นนอนพักผ่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกับพี่บังด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน บ๊ายบายครับ